เป็นมาตรฐานใหม่ที่ค่อนข้างสูงทำให้เรียกว่าก่อนที่
ค่ะ
Google จะเข้ามาเนี่ยเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างน่าเหนื่อยใจเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าตอนที่
อืม
Apple ตัว iPhone กำลังดังเนี่ยกระแสทุกอย่างวิ่งเข้าหา iPhone หมดนะก็ตอนที่
ค่ะ
Google เจาะจริงๆผมว่าจริงๆความคิดที่จะมีโทรศัพท์ของเขาเองเนี่ยเขาคิดมานานละนะครับ
จ้ะ
แต่ว่าเรื่อง Infrastructure ก็คือเรื่องหนึ่งที่ทำยังไงถ้าเกิดว่าคนใช้เข้ามาเยอะๆเนี่ยจะรองรับให้ได้ทั้งหมดนะครับผมว่าคงเป็นเรื่องที่
ค่ะ
Google เองพยายามหาทางออกอยู่เหมือนกันว่าจะทำยังไง ซึ่งถ้าเกิดมาดูตัว mobile ตัว handset จริงๆเนี่ยจะเห็นว่าของตัว Android เนี่ยการเชื่อมต่อจะเป็น 24 ชั่วโมงมากกว่าตัว iPhone
อืม
คือมันต่อตลอดเวลาเราจะเห็นเลยว่ามันลูกศรที่อยู่บนหน้าจอเนี่ยมันจะวิ่งเข้าออกตลอดเวลา
ค่ะ
นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยผมว่าตัว Android เนี่ยมีการใช้ที่ค่อนข้างจะหนักกว่าตัว Apple ด้วยซ้ำตัว iPhone ด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่าก็เป็นลักษณะที่เรียกว่าต้องออกมาดูตลาดแล้วถึงจะเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว
อืม
Network ไหวหรือเปล่า ซึ่งผมเชื่อว่าการที่เราจะรอ Network ให้พร้อมแล้วก่อนที่จะออก Product เนี่ยมันอาจจะต้องรอไปไม่รู้ถึงเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือต้องออกมาเลยแล้วตัว Network เนี่ยต้องวิ่งตาม Handset ด้วย
อืม
ผมเชื่อว่าความคิดของ Google คือให้พร้อมระดับหนึ่งแล้วปล่อยออกมาเลย เสร็จแล้วเป็นหน้าที่ของ
อืม
Operator ของ Carrier ต่างๆ ที่ต้องพัฒนาระบบตัวเองให้ทันด้วยเหมือนกัน
อืมอย่างของ iPhone นี้เขาไปจับมือกับ Operator แล้วก็ขายแบบเฉพาะ Operator อย่างส่วนของอันนี้คนละเรื่องกันเลยนะเพราะว่าเขาไม่ได้ทำเครื่องเองเลยใช่ไหม
ครับ Google เน้นคนละอย่างเลยแทนที่จะผูกทุกอย่างไว้ที่ตัวเองถูกไหมฮะอันนี้คือเขา
อืม ค่ะ
Google เริ่มจากการสร้างเป็น Open Source Platform ที่ Developer ทั่วโลกสามารถมาช่วยกันพัฒนาได้
อืม
แล้วก็ต่อมาก็เลยกลายไปเป็น Open Handset Alliance ที่หลายๆผู้ผลิตเนี่ยมารวมตัวกัน ก็มี
ค่ะ
40-50 เจ้า แล้วก็สุดท้ายเนี่ยคนที่อยู่ใน Alliance ก็สามารถเอา source code พวกนี้ไปใช้ทำโทรศัพท์ของตัวเองได้
อืม
ซึ่งข่าวล่าสุดเนี่ยก็ประมาณการกันว่าภายในสิ้นปีเนี่ยจะมีถึง 101 รุ่นของ
หมายถึง handset ใช่ไหม
ใช่ครับ ซึ่งจะเห็นว่า Google เน้นความเปิดกว้าง
อืม
ซึ่งมันก็เหมือนกับ Product อื่นๆของ Google อยู่แล้ว ที่เน้นความเปิดกว้างที่ใครก็ควรจะเน้นการ
ค่ะ
Open และใครก็เอาไปใช้ได้
ซึ่งตัวนี้มันกลายเป็นประเด็นว่า Apple เนี่ยเป็นระบบปิด
ค่ะ
ครับ
กับ Google เนี่ยเป็นระบบเปิด
อืม
ก็คือจะเป็นสองฝั่งละดูว่าใครจะทำได้ดีกว่ากัน
ครับ
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวช่วงท้ายคงจะได้คุยข้อดีข้อเสียนะ แต่ว่ากลับมาพูดอีกเรื่องหนึ่งเรื่องแอป ล่าสุดตัวเลขเนี่ยจริงๆในเมืองไทยคุยกันมาประมาณว่าแอปของ iPhone ประมาณแสนกว่า แต่วันที่ Steve Jobs เปิดตัว iPad เขาเป็นคนมี Presentation บนจอว่า140,000
ครับ
ตอนนี้คงจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
140,000 วันนี้ 160,000
มันเพิ่มสถิติเขาเพิ่มเป็นนาที คือเขาเคยมีการทำตัวเลขไหมว่าแอปเขาเพิ่มสัดส่วนเป็นยังไง
สถิติก็น่าจะเป็นหลักเป็นเคยเห็นเป็นชั่วโมงอะครับชั่วโมงละหลายหลายอยู่
เหรอคะ ล่าสุด160,000แล้วนะคะ
160,000
ซึ่งนักพัฒนาขั้นตอนในการเอาแบบฉบับย่อไม่ต้องฉบับเต็มนะ เวลาเราจะเอาของขึ้นไปอยู่บน iPhone เนี่ย แอปจะอยู่บน iPhone ทำยังไง
ก็ จริงๆแล้วต้องเป็นเขาเรียกว่าเป็นdeveloper ของ Apple ก่อน
อืม
ไปสมัครรู้สึกจะเสียถ้าจำไม่ผิด99เหรียญ
ค่ะ
เพื่อจะ ได้รับสิทธิ์ในการเอาแอปพลิเคชันไปขายบน App Store
คือนอกจากคุณมีความสามารถในการเขียนแอปแล้วก็ไม่ใช่ว่าแอปของคุณจะถูกไปวางในร้านเขา
ก็ต้องลงทุน
คุณจะต้องได้รับการยอมรับจากร้านก่อนด้วย
ก้อนหนึ่งก่อน ใช่ครับ
อันนี้ก็นี่ขนาดมีข้อจำกัดเยอะขนาดนี้ก็ยังมีแอปมาก140,000แอป 160,000แอป
ครับ
160,000แอปใช่ครับ
ค่ะแล้วของฟาก Android ล่ะคะ
จริงๆ Android ผมคือในรายละเอียดผมอาจจะไม่ครบ แต่ว่าลักษณะจะใกล้เคียงกัน
อืม
คือคุณสามารถที่จะเข้ามา register ในเรื่องของการเป็นdeveloper ที่สามารถ publish แอปของตัวเองบน market ได้
ค่ะ
มีลักษณะใกล้เคียงกัน และ revenue แม้แต่ revenue sharing ก็ลักษณะคล้ายๆกัน ด้วยครับ
แต่ว่าจำเป็นจะต้องเป็นแบบ ไปสมัครผ่าน store ของเขาเหมือน Apple ไหมคะ
ต้องมีสมัครครับ ต้องเข้ามาที่เว็บ developer ของ Android ด้วย มาลงทะเบียนก่อน
อ๋อ
คือเสียตังค์ทุกเจ้าเสียตังค์เหมือนกันหมดเพราะว่า
ค่ะ
อย่างหนึ่งก็คือหน้าร้านเนี่ยเขา
อืม
เหมือนกับว่าต้องมี cost ในการบริหารจัดการของเขา
ค่ะ
ครับ
เหมือนกัน
ในฟาก user บ้างคนใช้ iPhone จะเอาแอปพลิเคชันลงเครื่อง คือ iPhone เราต้องทำความเข้าใจว่ามันมีเครื่องสองประเภท
เพจ
ประเภทที่ jailbreak กับประเภทที่ไม่ได้ jailbreak ให้คุณวรวิสุทธ์อธิบายสั้นๆว่าต่างกันยังไง แล้วการเอาแอปเข้าของ iPhone 2 แบบนี้ต่างกันยังไง
ถ้าเป็นเครื่องที่ ไม่ได้ jailbreak เนี่ยการลงแอปพลิเคชันเนี่ยต้องลงผ่าน App Store อย่างเดียว
ค่ะ
แล้วแอปพลิเคชันเนี่ยลงได้ก็2แบบคือแบบ ฟรีกับแบบที่เสียตังค์
อือฮึ
แต่ถ้าเป็นแบบ jailbreak เนี่ย jailbreak นี่คือเหมือนกับว่าเขา
ล็อกมา
ยกเลิกกระบวนการที่ Apple ป้องกัน
อือฮึ
ไว้ออกไป
อือฮึ
เหมือนกับการปลดล็อกเครื่อง
ค่ะ
เราก็สามารถลงแอปพลิเคชันได้2แบบเหมือนกัน ลงได้จากสองร้านค้าอย่างแรกเลยคือ App Store ซึ่งเหมือนกับ คนใช้ iPhone คนอื่น
ค่ะ
ก็คือถูกกฎหมายก็มีฟรีกับเสียตังค์
ค่ะ
แต่ก็มีอีกอันหนึ่งที่พิเศษขึ้นมาสำหรับคนใช้ Jailbreak ก็คือมี Cydia Store
คืออะไรคะ
ก็คือเป็น เหมือนกับ App Store อันหนึ่ง
อืม
มันเป็นตลาดมืด
เป็นตลาดมืด
อืม
ขายแต่ของที่ เรียกว่าต้องห้ามของ Apple อะไรเงี้ย
เงินก็ไม่ได้ผ่านกระเป๋า Apple
ไม่ได้ผ่านกระเป๋า Apple
ไม่ครับ
ซึ่งสัดส่วนตอนนี้ตรงไหนเยอะกว่ากันทราบไหมคะ
คือ Cydia ยังน้อยอยู่
อ๋อ เออ ก็แสดงว่า
ต่างกันเยอะมากต่างกันเยอะมาก
ต่าง เออ ก็งงเหมือนกันนะว่าอย่างในตลาดเมืองไทยคนใช้ iPhone กี่เครื่อง
ประมาณ 300,000
เป็น jailbreak สักกี่เครื่อง เกินครึ่งหรือเปล่าคะ
คิดว่าสักประมาณ 70% ได้
70%
เพราะน่าจะเป็นช่วงล็อตแรก
ช่วงแรกๆที่ True ยังไม่เอาเข้ามา
เออ
ๆครับน่าจะเป็นล็อตแรก
ค่ะ แต่พอหลังจาก True เอาเข้ามาแล้ว คือพอมันหาซื้อง่ายขึ้น
ใช่ครับ
ราคามันก็ไม่ได้ต่างราคาหน้าร้านกับราคาเครื่องหิ้วต่างกันไหมคะ
ต่างกันไม่มาก
ๆไม่มาก
เออคนก็อาจจะอยากได้ประกันหลังการขาย
ครับ
ก็เลยไม่เสี่ยงที่จะไป
ใช่ครับ
jailbreak แต่คนที่เครื่องหิ้วเข้ามาเคยคุยกับทีมจำไม่ได้แล้วคุยกับใครคืออ้อน้องเนยบอกว่าการที่จะนำเครื่องหิ้วเข้ามาปุ๊บเนี่ย คือคุณก็ต้องยอมรับว่า
ไม่มีประกัน
ประกัน overseas ประกันเนี่ยมันก็จะหมด
หายเกลี้ยงครับ
เพราะฉะนั้นการจะ jailbreak อย่างของ Android เขาเรียกว่า root ใช่ไหมคะ
รู้
ใช่ครับ
ก็ทำไปเถอะอย่าได้แคร์
ไม่ได้
<laughs> ใช่ไหม
เพราะว่ารูปแบบอาจจะต่อมาจากเมื่อกี้เลยก็คือรูปแบบของโมเดลของทางนี้จะมีเรื่องของ
อืม
jailbreak ที่ทำให้ลงแอปที่ไม่ผ่าน Apple Store ได้
อืม
ของ Android เองก็มีเรื่องของการ root นะครับซึ่ง
ค่ะ
root เนี่ยจำเป็นสำหรับคนที่อยากใช้แอปพลิเคชันที่ต้องจ่ายเงิน
อืม
คือตอนนี้เนี่ย Android มันจะมี Market Android Market อยู่ ซึ่ง
ค่ะ
ในมันจะประเทศอย่างเช่นอเมริกาเนี่ยเขาจะมีเลยว่าเป็นแอปประเภทฟรีแอปกับ paid app ก็คือ
ค่ะ
แบบที่ใช้ได้ฟรีเลยโหลดฟรี อีกอันหนึ่งคือต้องเสียเงิน แต่ปัญหาก็คือว่าในบางประเทศที่ Android ไม่เปิดให้บริการเนี่ย
ค่ะ
User ไม่สามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันที่ต้องจ่ายเงินได้ เขาจะมองเห็นเฉพาะแอปพลิเคชันที่เป็นของฟรี
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการ root จะทำให้ ผู้ใช้เจ้าของเครื่องที่ root เนี่ยสามารถไปซื้อแอปพลิเคชันได้
ค่ะ
แต่ว่าเงินทุกอย่างจะวิ่งผ่าน Market เดียวกัน
อืม
ครับ
อืมตอนนี้ราคาไม่ใช่ราคาแอปเปรียบเทียบนิดนึง ของ iPhone แบ่งเป็นกี่หมวดหมู่อะไรบ้างที่เอาไม่ต้องทุกหมวดก็ได้นะ
หมวดหมู่
เอาที่ฮิตฮิต
จริงๆจำนวนหมวดหมู่เนี่ยเข้าไปดูได้ที่เว็บ appreview.in.th
เข้าไปดูกันค่ะ
ครับ
กดเข้าไปดูเลยก็จะมี ทุกหมวดหมู่ของ iPhone App เนี่ยอยู่
ค่ะ
ก็ จำนวน สัดส่วนที่เยอะที่สุดก็คือเกม
อืมอืม
คือกินไปเกินน่าจะสักเกือบครึ่งหรือไม่ก็เกินครึ่งมา
ค่ะ
นะครับ
อืม
ราคาส่วนใหญ่ก็คือใน App Store เนี่ยส่วนใหญ่ก็ฟรีอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วราคา ของจ่ายตังที่เป็นสัดส่วนเยอะสุดก็คือ 0.99 เหรียญ
อืม
ซึ่งเป็นราคาที่เขาเรียกว่า affordable price ทุกคนสามารถจ่ายราคานี้ได้
0.99 นะคะ
อืม
ทำให้มันขายถล่มทลายเมื่อเทียบกับ
อืม
handset อันอื่น อย่างเช่นผมยกตัวอย่างของ
ค่ะ
BlackBerry เนี่ย
ค่ะ
แพงมาก
App World ซึ่งราคาสูงแอปพลิเคชันบนนั้นเนี่ยราคาสูงมาก
อ่า
ยกตัวอย่างแอปเดียวกันเนี่ย IM Plus ตัวที่ integrate chat พวก Google Talk กับ MSN เนี่ย
ค่ะ
บน App World เนี่ยขายอยู่ที่ 24.9 เหรียญ
เออเคยเข้าไปดูเหมือนกันซื้อไม่ลง